ชีวิตเกิดมาต้องสู้ครับ ใช้ร่างกายเท่าที่มีให้ประสบความสำเร็จ คนพิการในเมืองเนี่ยเขามีโอกาสมากมายแล้วล่ะ แล้วต่างจังหวัดล่ะ เราจะทิ้งเขาไว้อย่างนั้นหรือ การฝึกงานมาตรา35จึงเป็นทางเลือกทางออกที่ดีที่สุดณเวลานี้ ซึ่งจะให้เขาคนพิการตามต่างจังหวัดเข้าถึงสิทธิทางการจ้างงานได้ ฝากกำลังใจให้คนพิการนะครับไม่ว่าท่าน อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เมื่อเราพิการแล้วเราต้องสู้
เราเป็นผู้สนับสนุนนะครับก็คือพยายามที่จะจัดสรรงบประมาณเข้ามาช่วยผลักดันโครงการฝึกอาชีพซึ่งเราคาดหวังว่าการฝึกอาชีพมันจะต่อยอดให้เขาสามารถอยู่ในสังคมและชุมชนได้อย่าง คนปกตินะครับเพื่อส่งเสริมให้เขาเข้มแข็งในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์แน่นอนแหละว่าเราไม่ควรไปด้อยค่าหรือไปมองว่าเขาแตกต่างจากคนปกติแต่ในมุมในบริบทจริงๆนะครับด้วยร่างกายที่ไม่สมบูรณ์หรือบริบทต่างๆก็ตามนะครับเขาอาจจะไม่เหมือนคนปกติในสังคมก็อยากจะขอเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นส่วนเล็กๆที่จะทำให้ผู้พิการมีความรู้มีอาชีพแล้วก็เข้มแข็งต่อยอดในการดำรงชีวิตอย่างมีความสุขครับ
สำหรับโครงการเรานะครับผู้เข้าอบรมจะได้รับเบี้ยเลี้ยง330 บาทอาหาร3มื้ออาหารว่าง2มื้อวัสดุอุปกรณ์ฟรีตลอดการฝึกอบรมและเท่านั้นยังไม่พอนะครับเมื่อสำเร็จการฝึกอบรมจะได้รับจักรเย็บผ้าอุตสาหกรรมจูกิพร้อมกับเครื่องมือเรียกได้ว่าเรียนจบจากเราไปแล้วเนี่ยสร้างงานสร้างอาชีพได้ทันทีขอขอบคุณบริษัท Business Services Alliance บริษัทในเครือปตท.ที่ร่วมเคียงข้างสร้างฝันสร้างโอกาสให้คนพิการกับเรามาตลอดเวลา 10 ปี นะครับบริษัทนี้ ถือว่าได้ช่วยคนพิการมากมายจำนวน 10 ปีนี้หลายร้อยคนนะร่วมพันคนที่บริษัทนี้ได้ร่วมกับเราที่ทาง BSA ได้มอบจักรให้กับคนพิการ นะครับมอบจักรมอบความเบเกอรี่แล้วก็ขอขอบคุณสมาคมคนพิการทางการเคลื่อนไหวหรือร่างกายจังหวัดบุรีรัมย์ที่ช่วยเป็นหน่วยประสานงานให้กับเรานะครับ
โครงการนี้ได้ทำให้ คนพิการและผู้ดูแลคนพิการเนี่ยนำความรู้ตรงนี้ไปเพื่อประกอบอาชีพในอนาคต หรือ แม้แต่การทำงานในบ้านเย็บผ้าตรงนี้ ให้เกิด รายได้เกิดการเลี้ยงดูตัวเองได้เป็นอย่างดี
จากโครงการนี้นะคะ มานี่ก็คือดีมากค่ะ เพราะว่าเราจะเสริมสร้างให้คนพิการเขาที่ อยู่กับบ้านมีรายได้เสริม สามารถที่จะมาฝึกอบรมกับเรา แล้วก็ได้งานเสริมตรงนี้เขาไปทำที่บ้านด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็ตั้งใจทำ
ขอขอบคุณบริษัท BFA ที่ให้โอกาสผมได้เข้ามาเรียน ฝึกอาชีพในครั้งนี้ครับผมจะได้ต่อชีพผมต่อไปแล้วก็ได้มาเจอเพื่อนๆอยู่ด้วยกันตรงนี้ครับก็ภูมิใจสิ่งที่ได้ทำดีกว่าอยู่ที่บ้านไม่ได้มีอะไรเลยครับ
ก็ดีใจนะคะที่มีอาชีพให้คนพิการตรงนี้นะคะ จบไปแล้วจะได้ไปประกอบอาชีพ จะมีชาวบ้านเขาเอาผ้าเอาอะไรมาให้เย็บอะไรก็ดีใจนะคะ ที่จะมีอาชีพเสริม มีรายได้เข้ามาในครอบครัว ดูแลครอบครัว อย่างน้อยเราก็พิการก็ไม่ได้เป็น ภาระกับครอบครัวเท่าไหร่
สำหรับบริษัทไหนที่ยังจ้างงานคนพิการไม่ครบจ้างงานคนพิการไม่ได้อยากจะเชิญชวนมาร่วมสร้างโอกาสสร้างฝันให้กับคนพิการตามต่างจังหวัดโดยการเข้ามาร่วมฝึกงานกับเรา ซึ่งสามารถเป็นทางเลือกทางออกหนึ่งสามารถการ ทดแทนการจ้างงานคนพิการได้เช่นกันบริษัทไหนที่จ้างงานคนพิการไม่ได้สามารถเลือกใช้ช่องทางนี้ แทนได้แล้วก็ช่วยเหลือคนพิการได้จริง และเป็นการสร้าง CSR กันให้กับองค์กร พัฒนาสังคมให้โอกาสสังคมโดยที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ มาร่วมกับเราและร่วมกันสร้างฝันสร้างโอกาสสร้างความเท่าเทียมให้กับสังคมไทยไปด้วยกัน